สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาดูพี่โจ๊กนะคะ ตัดตัดแต่งกอไผ่นะคะ ต้นนี้เป็นกอไผ่หกยักษ์ค่ะ อายุก็ประมาณปีเศษๆนะคะ ปีเศษๆนี่ก็ถือว่าโอ้โหลำใหญ่เหมือนกันเนาะคะนี่เขาบอกว่าไผ่นี่ควรจะสางกรนี่ประมาณใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะถึงจะสางสักทีหนึ่งจบ
ก็สางสางปีละครั้งครับ
ปีละครั้งก็พอใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพื่อไม่ให้ เวลาหน่อใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันจะ มันจะได้ขึ้นได้สะดวกมันจะใหญ่เนี่ยมันจะได้ไม่ไปเบียดบางทีหน่อเก่ามันอยู่แล้วมันทำให้หน่อใหม่ขึ้นมาแล้วมันเกิดการเบียดกันทำให้หน่อใหม่เสียหายครับ
อ๋อ มันก็จะ
ตามลักษณะ
อืม อ๋อ อันนี้ไผ่หกยักษ์ แค่ปีเดียวก็สูงมากเลยนะคะเนี่ย ก็ยังถือว่าโอ้โหโตเร็วมากเลยนะคะ พอสางกอแล้วก็สวย สวยดี เดี๋ยวให้ดูดูกอดูไผ่ใกล้ๆ อันนี้ ตรงนี้ วันนี้ก็แตกหน่อออกมา แตกหน่อ ใบเขาจะมีขนขนหน่อยๆเนาะ ข้างหลัง ขน อันนี้กาบ กาบก็ใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้ต้นประมาณฟืดความกว้าง โอ้ปีหนึ่งใช้ได้เลยวันนี้ลมแรงมากเลยนะคะเนี่ย เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกสักทีอ้าวแล้วในกระป๋องนั่นอะไรคะนั่นน่ะ ในกระป๋อง
ก็กิ่งครับ เอาไปชำเอาไป
อ๋อ
ขยายต่อ
อ๋อ
ทดลองขยายต่อดู
โอ้ อืม มาแล้วเจ้าดี้ โอ้โห โอ้โห ดีใจใหญ่ ดีใจใหญ่ ตัวนี้เป็นหมาที่อยู่ที่นานะคะ เขามาหาทุกวัน ตอนเย็นๆ โอเค อันนี้เราก็จะ เราก็จะให้ดูความสูง โจ้ลองยืนหน่อยได้ไหมคะ ลองยืนหน่อยได้ไหมคะ จะได้ดูว่าสูงประมาณไหน โอ้ อันนี้ประมาณ เลยหัวแล้วนะคะเนี่ย โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะ มาให้ดูความคืบหน้าของไผ่หกยักษ์บ๊ายบายค่ะ